เวลาฮอดเวลาทำงานแล้วค่ะแม่แจ๋วทำงานยามมื้อแลง <laughs> ยามมื้อเว็นก็พยายามสิอัดอยู่จ้ะมื้อใดบ่ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะมาแล้วบ่แมงวีก็ได้หลายหลายเด้ค่ะตอมคักตอมแน่ก็ยังว่าก็ยังว่าเนาะค่ะเอาเฮาก็อยู่กับธรรมชาติแมงวีก็เป็นธรรมชาติจ้าแมงวีก็คือธรรมชาติอย่างหนึ่งวันต่อไปไม่ได้ใส่ชุดงามๆค่ะโมส่งมาให้จากกรุงเทพเลยทีเดียวแหละท่านอาจารย์นงรักไทยขุนโทษค่ะแล้วอยู่โคราชอืมเพิ่นว่าโมสิใส่คืออยู่ดอกเพิ่นก็เลยส่งมาพอใจดีใจแม่แจ๋วก็มักสีเขียวพอดีซะล่ะเนาะจ้านั่นล่ะค่ะขอบคุณหลายๆความฮักความห่วงใยกันจ้าบัดที่นี่ภูมิภูมิใจดีใจนำแฟนเพลงเนาะค่ะเนาะเอาอันลูกชายประยุนทับสีแก้วผมจำแม่แจ๋วได้จำแม่สาวขอนแก่นได้แม่สาวขอนแก่นก็ดีใจกับภูมิใจหลายผู้ต่อหลายคนบ่ทันได้ขออนุญาตเพิ่นเอ่ยชื่อเนาะก็ย้านเพิ่นว่าคันเพิ่นบ่ว่าแม่แจ๋วก็สิเอ่ยชื่อจ้าอัน <coughs> ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเวลาแม่แจ๋วมาอัดคลิปอัดนั่งเว้าแม่แจ๋วมีความรู้สึกว่าคือแม่แจ๋วจัดรายการคือเก่าแม่แจ๋วมีความสุขนะคะแม่นแท้ลมมาเย็นเสียเสียเนี่ยกำลังมามาแน่แมงวีแห่งหลายเนาะผู้ลางคนว่าแมงวีบ้านเพิ่นก็หลายคือกันว่าซั่นบ้านแม่แจ๋วหลายอีหลีแมงวีเนี่ยจ้ะก็หลายคือกันเนาะค่ะเนาะเฮาก็ไล่เอาจังซี่แหล้วค่ะตอมหูตอมตา <laughs> เมื่อเช้านี้ว่าสิอัดอีกกันฆ่าหมาเห่าหมาเห่างูค่ะงูก็หลายเด้มื้อนี้ก็มีทั้งงูเขียวเนาะค่ะเก็บแก่ก็มีอันเขาเจ้าก็สิว่าอันมาหากินตับกับแก่ติค่ะหากินตับกับแก่เนาะให้มันกับแก่กินงูหลังทั้งสองอันนี้มันกินกันอยู่เด้เพราะว่ามันเป็นโคศัตรูกันเนาะมานานแล้วคือพังพรกับงูจังซี่เนาะค่ะเว้าเรื่องธรรมชาติเฮาอยู่กับธรรมชาติบัดที่นี่เว้าเรื่องครีเอเตอร์บัดที่นี่ขอบคุณหลายๆค่ะยามเขาเจ้าประมวลผลยามเขาเจ้าได้แล้วผู้ได้แล้วก็ยังอีกขั้นหนึ่งคนเฮานี่ความคิดยากมีอยู่ทุกขั้นตอนเนาะคันเพิ่นบ่ทันได้ผ่านเพิ่นก็ย้านบ่ผ่านบัดผ่านแล้วได้เงินแล้วเพิ่นก็ย้านบ่ได้เท่าเก่าย้านได้น้อยกว่าเก่าก็มีจ้ะอย่าย้านเด้อค่ะเด้อน้อยกว่าเก่าหลายกว่าเก่าก็สร้างมันเฮ็ดไปโลดจ้ะตราบใดที่เพิ่นมีนโยบายให้เฮาเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดเนาะค่ะ เอ ไอ นั่นเพิ่นรู้เพิ่นรู้เฮาจักเฮาตัวเมตานั่นรู้จักแฮงหลายตัวอยากรู้จักหยังถามเบิดแล้วเพิ่นก็คิดบ่ออกเพิ่นก็บอกพร้อมว่าช่วยเขียนผู้ใด <laughs> เป็นแต่สร้างแต่สร้างเนาะค่ะรู้จักเบิดหลายก็ได้ว่าพื้น เอ ไอ แล้วล่ะบัดนี้เนาะค่ะนำส่งไปก่อของแม่แจ๋วนั่นคือตะโมตะมิคือเขาอยู่เบิ่งยามใดก็ได้แต่ว่าแม่แจ๋วนี่เห็นคลิปเพื่อนไม่เลื่อนผ่านนี่ค่ะกดคอมเมนต์เว้าสร้างสรรค์ให้กำลังใจตลอดกดไลค์กดแชร์จังสิเนาะค่ะแล้วบัดนี้ ก็พยายามเบิ่งข้อมูลของอันผู้เพิ่นให้ความรู้เนาะค่ะมีความรู้เฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นเลยมื้อเช้านี้ก็เบิ่งความรู้จากป้ามดแต่เช้าๆเนาะค่ะจากแม่น้องแก้มแหน่อันแล้วก็จากตุ้งแฉงแหน่ตุ้งแฉงก็มาแชร์ประสบการณ์เจ้าของจากน้องเหมียวแหน่จากแม่ว่านแหน่จ้ะแม่แจ๋วนี่ตามตลอดเลยล่ะค่ะเพราะหยังเพราะว่าตั้งใจคือเพิ่นคือกัน จากคุณดานัยเลยแหน่แล้วก็ว่ามาเฮ็ดครีเอเตอร์มาหาเงินผมอยากได้เงินผมจะเฮ็ดคันอยากได้เงินเฮาก็ต้องเฮ็ดคลิปลงตามที่เพิ่นบอกว่าซั่นแม่แจ๋วพยายามส่งคลิป อันสตรีมไลฟ์เพราะว่าเน็ตบ้านแม่แจ๋วกดยามใดคันแม่นถ่ายทอดเนาะค่ะ บ่ประสบความสำเร็จจักเทื่อถ่ายทอดบ่มีผู้เบิ่งก็บ่ว่าดอกแต่ว่าเน็ตมันตัดไปเองแหมค่ะเขาว่าอั่น เน็ตบ่พอความเชื่อมต่อบ่พออิหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้องนั่นล่ะแม่แจ๋วก็เลยว่าเออเอาเอาสตรีมเฮาก็เฮ็ดตามอันที่เพิ่นบอกมาอันใดเฮ็ดได้รุ่นพี่เพิ่นก็ว่าคันบ่ซั้นก็พยายามอัดสตรีมไว้หลายๆก็คือแล้วก็คลิปเรียวคลิปสั้นคลิปยาวตามนี้เบิดเลยค่ะแล้วแม่แจ๋วก็ส่งทางภาพนิ่งจ้ะภาพนิ่งนำถ่ายทอดนี่บ่ประสบความสำเร็จนี่ล่ะถ่ายทอดเนี่ยเนาะค่ะส่วน challenge แม่แจ๋วเรียบร้อยเต็มเบิดทุกอย่างซุแนวแล้ว เฮ็ดครบหมดแล้วเด้ค่ะอันที่เพิ่นส่งมาให้เฮ็ดเนี่ยเครื่องมือเนี่ยยังแต่สมาชิกเฮาก็ได้ผู้เดียวว่าได้มีสมาชิกสมัครเข้ามา challenge แต่ละสัปดาห์สัปดาห์นี้แม่แจ๋วเฮ็ดแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วพะนะเอามาดีแท้แม่แจ๋วก็เฮ็ดตามนี่ล่ะค่ะตามเพิ่นบอกนี่ล่ะค่ะกด อันคอมเมนต์กดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็ไปเบิ่งแดชบอร์ดดูๆก็เฮ็ดตามที่แดชบอร์ดเพิ่นบอกมาเฮาก็เฮ็ดไปตามนั้นบ่ได้เฮ็ดนอกเหนือจากนั้นเลยค่ะ